สั่นสะเทือนการเมืองไทย เพจดังเปิดคำใบ้ นักการเมือง เจ็ด คน เอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ ในกัมพูชา อ้างข้อมูลหลุดจากผู้นำเกาหลีใต้ การเมืองไทยกลับมาเผชิญแรงสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ อีกครั้งเมื่อเพจ Facebook ชื่อดัง ท่านเป่า ได้ออกมาปล่อยข้อมูลที่จุดชนวนความเดือดดาลและข้อสงสัยในสังคม โดยอ้างว่ามีรายชื่อนักการเมืองไทยถึง เจ็ด ราย ที่พัวพันกับขบวนการแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติ ในประเทศกัมพูชา เพจท่านเปาระบุถึงข้อมูลดังกล่าวอย่างดุเดือดว่า เป็นการเปิดเผยจากนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ ซึ่งได้ดำเนินการปราบปรามและช่วยเหลือพลเมืองของตน จากแก๊งอาชญากรรมในกัมพูชาอย่างจริงจัง ข้อความจากเพจดังกล่าวย้ำว่า เดือด นายกเกาหลีใต้เผยรายชื่อนักการเมืองไทย เจ็ด ราย พัวพันแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ตอนนี้รายชื่อทั้งหมดอยู่ในมือนักข่าวแล้ว การเปิดเผยนี้ทำให้เกิดคำถามอย่างหนักถึงความโปร่งใส และศรัทธาต่อวงการการเมืองไทย โดยเฉพาะเมื่อเพจท่านเปายังได้ตั้งข้อสังเกต และเหน็บแนมรัฐบาลไทยอย่างรุนแรงว่า น่าอนาจใจแทนรัฐบาลไทยทุกยุคที่ไม่กล้าเปิดเผยข้อมูลจริง ต้องให้ต่างประเทศอย่างเกาหลีใต้ที่เพิ่งตามเรื่อง แต่กลับมีข้อมูลทุกอย่างในมือ เป็นผู้ขับเคลื่อนแทน ขณะนี้กระแสสังคมออนไลน์ได้ลุกเป็นไฟ ประชาชนจำนวนมากกำลังจับตาและเรียกร้องให้มีการเปิดเผยรายชื่อนักการเมืองทั้ง เจ็ด คนอย่างใจจดใจจ่อ เพราะหากข้อมูลนี้เป็นความจริง จะถือเป็นการสั่นคลอนภาพลักษณ์ และลดทอนศรัทธาต่อตัวนักการเมืองครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหลายปี แต่หากเป็นเพียงการสร้างเรื่องหรือเกมการเมืองที่รุนแรง ก็เป็นสิ่งที่ต้องจับตาต่อไปเช่นกัน ว่าข้อเท็จจริงสุดท้ายจะถูกเปิดเผยโดยหน่วยงานใด และเมื่อใด ท่ามกลางความเงียบของสื่อในประเทศ
โลกกำลังล้อมกัมพูชา ปฏิบัติการกวาดล้างแก๊งสแกมเมอร์ที่ทวีความรุนแรง กัมพูชากำลังตกอยู่ภายใต้แรงกดดันจากนานาประเทศ หลังกลายเป็นรังโจร และนรกของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และอาชญากรรมไซเบอร์ข้ามชาติ โดยเฉพาะกลุ่มจีนเทาที่เข้ามาก่อเหตุและทรมานเหยื่อต่างชาติ มีรายงานว่าหลายประเทศได้ยกระดับมาตรการเข้าช่วยเหลือพลเมืองของตนอย่างเข้มข้น นานาชาติรุกหนัก เกาหลีใต้ เวียดนาม ญี่ปุ่น นำทีม ความเคลื่อนไหวล่าสุดแสดงให้เห็นว่า โลกกำลังล้อมกัมพูชาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เกาหลีใต้เป็นชาติที่ดำเนินการอย่างเด็ดขาดที่สุด โดยมีการส่งผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศ คิมจินอา นำทีมประสานงานและส่งตัวชาวเกาหลีใต้ หกสิบสี่ คน กลับประเทศอย่างรวดเร็ว แม้จะมีข้อถกเถียงว่าบางส่วนเป็นผู้ต้องหาไม่ใช่เหยื่อก็ตาม ทีมเกาหลีใต้ได้เข้าตรวจฐานปฏิบัติการในกรุงพนมเปญและตั้งข้อสังเกตถึงการหลบหนีของผู้ร้ายก่อนการตรวจค้น ซึ่งอาจบ่งชี้ถึงการรู้เห็นภายใน เวียดนามประกาศยกระดับการคุ้มครองพลเมืองของตนที่ถูกหลอกไปทำงานในกัมพูชา โดยระบุว่าสถานการณ์ซับซ้อนขึ้นมามาก และเตรียมส่งชาวเวียดนามอีก สามสิบสาม คนกลับประเทศ ญี่ปุ่น ตำรวจนครโตเกียวได้จับกุมผู้ต้องหา สาม ราย ซึ่งรวมถึงหัวหน้าแก๊งชาวจีนที่มีฐานอยู่ในกัมพูชา โดยพบว่าแก๊งนี้หลอกลวงเหยื่อชาวญี่ปุ่น สร้างความเสียหายรวมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท อินโดนีเซีย พลเมืองอินโดนีเซียวัย ยี่สิบห้า ปีที่ถูกทำร้ายทารุณจนสภาพร่างกายย่ำแย่ ได้รับการช่วยเหลือกลับประเทศ ซึ่งสร้างความโกรธแค้นให้กับชาวอินโดนีเซีย ต่อความโหดร้ายของอาชญากรในกัมพูชา จีนและไทย บทบาทที่ยังถูกตั้งคำถาม บทบาทของจีน ซึ่งเป็นชาติที่ผู้ประกอบการอาชญากรรมส่วนใหญ่มาจาก กลับถูกตั้งคำถามจากสาธารณชนถึงความนิ่งเฉย และไม่แสดงท่าทีที่ชัดเจนในการปราบปราม เหมือนเช่นที่เคยทำในเมียนมา ขณะที่แก๊งจีนเทายังคงอวดเงินตราต่างประเทศอย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย ส่วนประเทศไทยถูกเรียกร้องให้ดำเนินการอย่างจริงจังมากขึ้น เพื่อช่วยเหลือพลเมืองของตนเอง โดยข้อมูลจากมูลนิธิอิมานูเอลเผยว่า มีคนไทยติดค้างอยู่ในฐานสแกมเมอร์ในกัมพูชาอีกนับ สามพัน คน ในพื้นที่สำคัญ เช่น สีหนุวิล และพนมเปญ ซึ่งหลายรายต้องเผชิญกับการซ้อมทรมานอย่างโหดร้าย เช่น การใช้เหล็กตี การช็อตไฟฟ้า หรือถูกข่มขืน มูลนิธิมองว่าการกวาดล้างของทางการกัมพูชาที่ผ่านมาเป็นเพียงการจัดฉากเท่านั้น คำให้การของเหยื่อ นรกของการฟอกเงิน ผู้เสียหายชาวไทยรายหนึ่งที่ใช้ชื่อสมมุติว่าคุณโน้ตได้เปิดเผยกระบวนการหลอกลวงที่เริ่มจากการโพสต์หางานที่รายได้สูง ก่อนถูกบังคับให้ข้ามแดน และถูกยึดโทรศัพท์ และข้อมูลส่วนตัว อาคารที่ทำงานแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจน ชั้น หนึ่ง คาสิโน ชั้น สอง คอลเซ็นเตอร์ romance scam ชั้น สาม ฐานฟอกเงิน โดยคุณโน้ตถูกบังคับให้ใช้บัญชีธนาคาร แปด บัญชีของตนเอง ในการสแกนใบหน้าเพื่อโอนเงินสูงสุดครั้งละ หนึ่ง ล้านบาท ซึ่งใช้เวลาไม่ถึง หนึ่ง นาทีในการทำธุรกรรม คุณโน้ตยืนยันว่าแก๊งเหล่านี้รู้ล่วงหน้า หนึ่ง วัน ก่อนมีการเข้าตรวจค้น ซึ่งเป็นหลักฐานที่ตอกย้ำว่ามีเจ้าหน้าที่ภายในรู้เห็นเป็นใจกับกระบวนการอาชญากรรมเหล่านี้ ในขณะที่โลกกำลังร่วมมือกันปราบปรามอย่างเข้มข้น รัฐบาลกัมพูชาเองก็ได้ออกมาโต้ตอบว่า การนำเสนอข่าวจากต่างประเทศเป็นการบิดเบือนข้อมูล และได้ออกมาประกาศความสามารถในการปราบปรามอาชญากรรมของตนเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาเพื่อนบ้าน แต่ภาพความรุนแรงและการทารุณกรรมที่ถูกเผยแพร่ออกมา ยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงความจำเป็นที่นานาชาติ จะต้องร่วมมือกันในการยุตินรกในเขมรนี้ให้ได้โดยเร็ว ประเด็นหลัก นักการเมืองไทย เจ็ด คน เอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์กัมพูชา แหล่งข่าวและข้อกล่าวหา เพจ Facebook ชื่อดัง ชื่อท่านเป่า ได้โพสต์ข้อมูลที่อ้างว่า นายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ได้เปิดเผยรายชื่อนักการเมืองไทย เจ็ด คน ที่มีส่วนพัวพันกับแก๊งสแกมเมอร์ในประเทศกัมพูชา โดยระบุว่ารายชื่อดังกล่าวอยู่ในมือของนักข่าวแล้ว ข้อมูลเชื่อมโยง ข้อมูลนี้สอดคล้องกับรายงานก่อนหน้านี้ของนายรังสิมันต์โรม สสพรรคประชาชน ที่เคยเปิดเผยว่ามีหลักฐานบ่งชี้ว่ามีนักการเมืองไทยอย่างน้อย เจ็ด คน ที่เปิดบัญชีซุกซ่อนเงินที่ได้จากการกระทำผิดในกัมพูชา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการติดตามเครือข่ายทุนเทาข้ามชาติ ความสำคัญของข้อมูล หากเป็นเรื่องจริง ข้อมูลดังกล่าวจะยืนยันว่านักการเมืองไทยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสนับสนุน หรือได้ประโยชน์จากอาชญากรรมข้ามชาติ และการค้ามนุษย์
ผลกระทบและกระแสตอบรับ สั่นคลอนการเมืองและศรัทธาประชาชน ข้อมูลนี้สร้างความสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงต่อภาพลักษณ์ของวงการการเมืองไทย และอาจทำให้ประชาชนสูญเสียความเชื่อมั่นต่อนักการเมือง ตั้งคำถามต่อรัฐบาลและสื่อไทย เพจท่านเป่า ตั้งคำถามอย่างหนักถึงการทำงานของรัฐบาลไทย ที่ดูเหมือนจะนิ่งเฉย และไม่กล้าเปิดเผยความจริง จนต้องให้ต่างประเทศอย่างเกาหลีใต้เป็นผู้ขับเคลื่อนเรื่องนี้แทน พร้อมทั้งตั้งข้อสงสัยว่าสื่อไทยจะกล้าเปิดเผยรายชื่อดังกล่าวหรือไม่ การจับตาของสังคม ประชาชนและชาวเน็ตต่างเรียกร้องและเฝ้ารอการเปิดเผยรายชื่อทั้ง เจ็ด คนอย่างใจจดใจจ่อ เพื่อให้มีการตรวจสอบ และตัดวงจรอาชญากรรมออกจากระบบการเมืองไทยให้ได้ เปิดหลักฐานชัด โรมแฉนักการเมืองไทยเกิน เจ็ด คน ดอดเปิดบัญชีในกัมพูชา เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จุดผ่านแดนบ้านคลองลึก คณะกรรมาธิการ หรือกมธ ความมั่นคงแห่งรัฐ กิจการชายแดนไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และการปฏิรูปประเทศ สภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน และคณะ ลงพื้นที่อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วต่อเนื่องเป็นวันที่สอง โดยวันนี้เดินทางมาที่ด่านพรมแดนคลองลึก เพื่อดูมาตรการการเปิดปิดด่านไทยกัมพูชา นายรังสิมันต์กล่าวตอนหนึ่งถึงบรรยากาศการเมืองไทยขณะนี้ว่า มีเรื่องความชอบธรรมของรัฐบาล หรือการที่เราจะมีรัฐบาลที่มั่นคงกว่านี้ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเจรจา ดังนั้นจึงมีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเจรจา และต้องยอมรับว่าผู้มีอำนาจในกัมพูชาดูการเมืองไทยและติดตามการเมืองไทยอย่างละเอียด เขาคงจะประเมินและหาจังหวะที่จะทำให้ตัวเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ได้ประโยชน์ นายรังสิมันต์กล่าวถึงปัญหาคอลเซ็นเตอร์ว่าเป็นเรื่องที่ไม่อาจจะยอมได้ จึงต้องหามาตรการในการแก้ปัญหา มีหลายวิธีโดยดูกรณีของไทยและเมียนมา เรามีความร่วมมือกับจีน เช่นเดียวกันกับกรณีไทยกัมพูชาจะต้องร่วมมือกับประเทศอื่นในการแก้ไขเรื่องนี้ โดยข้อเรียกร้องของประชาชนคือการปิดด่านไม่ได้แก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์ ดังนั้นรัฐบาลจะต้องพิจารณาว่าการปิดด่านกับการแก้ปัญหาคอลเซ็นเตอร์จะจัดวางกันอย่างไรเพราะสุดท้ายจะทำให้เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศมีปัญหา จึงต้องแฟร์ๆทำอย่างไรให้มีการเจรจาระหว่างสองประเทศ ถือเป็นความท้าทายของประเทศเราในเวลานี้ นายรังสิมันต์กล่าวว่าการแก้ไขปัญหาคอลเซ็นเตอร์และสแกมเมอร์ที่ฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชา การปิดด่านไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา เพราะกระบวนการเหล่านี้มีการเตรียมความพร้อม แทบไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่คนที่ได้รับผลกระทบคือประชาชนที่ทำมาหากินสุจริต ขณะที่ความไม่ปลอดภัย เรามีเอกอัครราชทูต หากมีปัญหาให้เอกอัครราชทูตทำงานก่อน แต่หากจะเสี่ยงเกิดสงครามค่อยว่ากัน แต่ตอนนี้ประชาชนต้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง และหากจะทำอะไรต้องแจ้งประชาชนล่วงหน้าเพื่อให้เตรียมความพร้อม นายรังสิมันต์กล่าวถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาขณะนี้ว่า พันกันอยู่หลายเรื่อง หนึ่งในนั้นคือความขัดแย้งระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาล และการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะทำอย่างไรที่คลี่คลายได้ ถือเป็นอย่างโจทย์อยู่ เชื่อว่าถ้าคลี่คลายเรื่องนี้ได้ จะทำให้หลายปัญหาแก้ได้ เพราะเมื่อการค้าขายระหว่างไทยกับกัมพูชาเกิดขึ้นไม่ได้ ก็ส่งผลกระทบทั้งสองประเทศ ซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบเฉพาะคนอรัญประเทศและคนสระแก้วเท่านั้น แต่ผลกระทบขยายวง ทั้งนี้หากคลี่คลายปมเหล่านี้ได้ จะเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งสองประเทศ เมื่อถามถึงการเจรจาให้กัมพูชาเปิดด่าน นายรังสีมันกล่าวว่าจะต้องมีการพูดคุย แต่เรามีข้อจำกัดคือภาพของรัฐบาล ที่มีทั้งเรื่องคลิปเสียงหลุนและความสัมพันธ์ส่วนตัว ทำให้การเจรจาเพื่อเปิดด่าน การร่วมกันยากขึ้นเรื่อยๆ หากเราฟังจากคลิปเสียงหลุด กัมพูชาบอกให้ไทยเปิดก่อน แต่ความจริงไทยเปิดอยู่ แต่เขาคงหมายถึงการเปิดเป็นเวลาเหมือนเดิม และไม่มีการจำกัดการเข้าออกของคน เพราะแนวทางที่รัฐบาลและทีมไทยแลนด์ใช้คือการควบคุมคน ป้องกันไม่ให้คนที่ไปเป็นคอลเซ็นเตอร์หรือกาสิโนสามารถเข้าออกได้โดยง่าย ซึ่งเป็นธงที่รัฐบาลพยายามทำ ประเด็นคือกัมพูชาอยากให้เปิดด่านเหมือนเดิมเพราะธุรกิจคอลเซ็นเตอร์เป็นธุรกิจหลัก แต่วันนี้กัมพูชาวัดใจด้วยการปิดด่านทั้งหมด เพื่อทำให้เศรษฐกิจของไทยได้รับความเสียหาย ซึ่งเขาก็ได้รับความเสียหาย แต่เขาไม่แคร์เรื่องเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อจะกลับมาเปิดด่านใหม่ สิ่งที่รัฐบาลต้องคิดมี สอง อย่าง หนึ่ง มาตรการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ สอง การเปิดด่านไม่ควรใครเปิดก่อน แต่ควรเปิดพร้อมกัน โดยก่อนจะตกลงกันได้ทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับในข้อตกลง แต่ตอนนี้ยังติดปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลที่เป็นลักษณะของศัตรูกัน การเจรจาในขั้นนั้นจึงมีปัญหาอยู่ นายรังสีมันกล่าว